กล้อง speed ครับ
And action.
ประมาณนี้ ค่อยๆช้าๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ ผมวันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหลายคนที่เป็นเพื่อนกันในเฟซนะ แล้วก็เพื่อนๆที่เคยถามกันว่า ปกติแล้วทำงานอะไรทำยังไงมีงาน เวลาทำงานนี่ทำอะไรยังไงในกองถ่ายอะไรเงี้ย คือผมก็ไม่ค่อยได้บอก เพราะว่าไม่รู้จะบอกทำไม ไม่รู้จะพูดทำไม ก็คือมีงานทำนั่นแหละ แต่วันเนี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าการทำงานในกองถ่ายเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีหน้าที่อะไรกันบ้าง แล้วก็ ผมทำหน้าที่อะไร วันนี้เราไปกันที่จังหวัดอะไรนะ กาญจนบุรี ถ่ายเรื่องภาพยนตร์เรื่องพญานาค 2025 ก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เราแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมาก เพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่อง ในยุคใหม่ในสมัยใหม่ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมองพญานาคได้ ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงได้มากขึ้น ก็ อยากให้ ฝากติดตามด้วยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ พญานาค 2025 กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันก่อนที่เดินทางตอนนี้อยู่แถวพระราม2ก็เดี๋ยวมากินข้าวตอนนี้เราอยู่แถวบิ๊กซี ร้านที่เราจะมากินกันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ พริกขั่ว ว้าว
มาตรฐานว่ะ
อันนี้อะไรนะเรียกว่าเมนูอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องบะหมี่ทรงเครื่องแล้วก็ คือต้องบอกว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ เขาให้หมูให้ ตับให้ลูกชิ้นให้อะไรมาเนี่ย ชามใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ร้านนี้ก็หาไม่ยากนะร้านนี้อยู่ในกรุงเทพใครที่มาแถวพระราม2ชื่อร้านว่า จินเต๋อ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ คือพอมาถึงบิ๊กซีปุ๊บเนี่ย มันจะมีแยกอยู่ข้างบิ๊กซีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปั๊มน้ำมันบางจาก เราเลี้ยวเข้ามาในปั๊มน้ำมันบางจากเลยปั๊มน้ำมันบางจากพระราม2หลังบิ๊กซีแล้วก็เข้ามาจะมีที่จอดรถเยอะแยะเลยแล้วก็จะมี พอจอดรถเสร็จเราจะมองเห็นเนี่ย ร้านจินเต๋อข้าวหมูแดงกรอบ อร่อย คือปกติอ่ะ ผมจะชอบปรุงเพราะว่าเพื่อให้มันได้รสชาติที่มันโอเคอ่ะแต่เนี้ย ผมว่ามันไม่ต้องปรุง ว้าวนี่
สองซี่ใช่ไหมจะต้นโอเค
อืม
ไม่ผิด เล้งแซ่บต้มยำ
เขามีนี่เล้งแซ่บต้มยำตัวนี้นะเพื่อน เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ แล้วก็ แซ่บมากๆเราขอชิมก่อนทุกคนเลย
ไม่ได้ว่ะเผ็ด
อืม ฟืบ อืม อร่อยมาก คือ น้องๆไหนๆก็ฐานะเป็นผู้ใหญ่ กูขอชิมก่อนได้ไหม อร่อยมากเพื่อนๆ ถ้าใครที่มาแล้วต้องชิมเลยนะเมนูนี้ต้องสั่งก่อนเลยนะ คือผมเป็นคนชอบกินเผ็ดรสจัดอยู่แล้วนะ แล้วก็ใครที่ชอบ เปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็ไม่หวาน บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติเปรี้ยวของมันเนี่ย มันเป็นเปรี้ยวแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่มะนาวขวด มันคือมะนาวแท้มันเลยทำให้รสชาติมันดี ใช่มะนาวสดนี่ เดี๋ยวเราถาม เดี๋ยวลองถามทุกคนก่อนเป็นไงบ้าง เป็นไงครับที่จะคิด
คนนี้ถามคนนี้
รสชาติเป็นไงโอเคไหม
แซ่บมากครับ
แซ่บมากคือที่กินคือจะบอกว่า เขากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะแต่ เขาโอเคนะรสชาติเพราะว่ามันอร่อยเลยต้องยอม
ขอบคุณแซ่บแบบแซ่บพุ่ง
แซ่บพุ่ง
เราก็กินไปเลย
แล้วคนนี้ล่ะ เป็นไงครับ
อร่อย
โอเคไหม โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราหลังจากที่เรา กินกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกันไปที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อ เพื่อไปทำ ภารกิจในการถ่ายทำภาพยนตร์กันต่อ ตอนนี้ผมขอตัว กินก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันพวกมัน ปกติเวลาเรากินเล้งเนี่ยเล้งเรารู้อยู่แล้วมันคือกระดูกหมู แต่อันเนี้ย ต้องเรียกว่า กระดูกและเนื้อเยอะมาก คือต้องมาเลยนะเชื่อดิ
ใครควรจะไลฟ์ไปแบบ
อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าเราจะเดินทางไปถ่ายหนังกันที่เมืองกาญ เราก็เลยแวะหาข้าวกินก่อน แล้วพอมาร้านเนี้ยปุ๊บเนี่ย ทีแรกเนี่ยผมเห็นร้านมันดูสวยดิ ก็เลย ขอเขาถ่าย แต่ว่าพอเราได้ชิมอาหารเขาแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆ อร่อยแบบไม่ต้องจ้าง พูดให้เองได้เลยอ่ะ คือของอร่อย กากหมู คือในระหว่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยลูกค้าเนี่ยเข้าในร้านเนี่ยไม่ขาดเลยนะ คือเข้าหมุนเวียนหมุนเวียนต่อเนื่องกันเรื่อยๆแล้วก็ร้านเนี่ยเต็มเกือบตลอดเวลาแต่ว่าที่ผมชอบมากเลย นอกจากความอร่อยของรสชาติของอาหารเขาแล้วเนี่ยนะ เขามีเมนูให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญคือสะอาดมาก ที่ร้านเนี่ยโต๊ะเขาสะอาดแล้วก็พนักงานเขาจะเคลียร์ตลอดเวลาที่มีลูกค้าลุกทันที ทั้ง แม้แต่เคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์ที่ผมไปยืนรออาหารเมื่อกี้นะ เคาน์เตอร์เขาก็สะอาดมากต้องบอกว่ามันดูแล้วมันดูดีไปหมดเลย พอมันดูดีไปหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอารมณ์ดีกับการที่เรามานั่งกินนั่งอะไร พอเราอารมณ์ดีทุกอย่างมันก็จะละมุนไปหมดแหละ นะอันนี้คือมะนาวเป็นชิ้นๆเลยนี่ มะนาวสด ของแท้ ดูกระดูกเขาชิ้นใหญ่มากเลยดูเห็นไหมใหญ่มาก ดู เนื้อมันใหญ่มาก เนื้อมันใหญ่มาก
ในจานหนูยังกินไม่หมดเลย อืม
อืม
อืม ร้อนมาก
อืม คือเนื้อมันเยอะ แล้วก็เต็มแบบเต็มคำมาก
ปากเป็น
อืม อืมอืมอืม
ส่วนน้ำมันเป็นเด็กแถวนั้นมันไม่รู้จักเรามาแล้ว เอาอะไรบ้าง
ทั้งหมดที่เราเห็นเมื่อกี้นะที่นั่งกินกันเนี่ยเยอะมากเลยนะ อันนี้ แต่ราคาถูกมากทั้งหมดเนี่ย375 บาท อย่าลืมนะนี่ จินเต๋อ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับพระราม2พอเจอโลโก้นี้นะ เราก็เดินเข้าไปเลย บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
น้ำ refill ด้วยนะ น้ำที่กินเนี่ยเป็น refill นะ25 บาท
อุ้ยน้ำ refill 25 บาท คือเติมได้ตลอดเลยเข้ามากินเนี่ยนะกินก๋วยเตี๋ยวในร้านนี้นะแล้วก็สั่งน้ำ refill 25 บาท
ทำไมวะเนี่ย
เติมได้ตลอดจนกว่าเราจะลุกเลย แล้วก็ไม่มีจับเวลาด้วย ว้าว375 375ไม่ได้ใบ้นะแต่ว่าแล้วแต่ละกันดวงใครดวงมัน
หรือว่าโดนตัดวะ
ตอนนี้เราก็มาถึง location ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับคือวัดป่าเลไลจังหวัด กาญจนบุรี ฉากที่เราจะถ่ายกันในวันนี้มันเป็นฉากบูชายัญ และตอนนี้ นักแสดงเราก็บางส่วนเราก็มาแล้ว รู้ไหมครับว่าเรามีนักแสดงเนี่ยรับเชิญที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นแขกเซอร์ไพรส์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนจะรู้จักรู้หน้าค่าตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงที่เราเตรียมมาในวันนี้นะเดี๋ยวเราไปแอบดูกันว่ามีใครกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนักแสดงวันนี้ที่ ให้เกียรติมาร่วมแสดงกับเรานะครับวันนี้
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเนนแอร์จอมขมังเวท
ผมอาจารย์ต้นตีศูนย์ครับอาจารย์โอมมนขังครับ
แนะนำ และ
อย่าพักผมนะ
เห็นไหมครับว่า
จานเอฟมหานิยมครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามีแต่บุคคล ที่เชี่ยวชาญในด้านความขลัง
ครับ ครับ
ครับครับ
ปิ้งย่างต้องเนนแอร์ครับวัน
นะครับ
ครับ
นี้ต้องมาทำยันบูชายันครับหนังเรื่องพญานาค
พญานาค2025ครับ
ครับผมติดตามชมด้วยนะครับ
ครับ
บอกได้คำเดียวว่า
ตื่นเต้นสนุกสนาน
หนังเราเนี่ย คุณภาพล้นแน่นอน
เยี่ยมครับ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 
ครับครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ฝากด้วยนะครับพญานาค
025
2025
ครับผมติดตามชมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะเราก็มาเจอนักแสดง ของเราอีกคนนึงนางเอกปกตินะเขาจะไม่ยอมถ่ายกับใครเลยนะเพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งหน้า แต่วันนี้เหมือนโดนเราต้องบังคับไง นี
โอ้
่
เอ้า
ทุกคนค่ะพร้อมเจอหน้าสวยๆหนูหรือยัง
ใครเอ่ยจำได้ไหม
จำได้ไหม
จ๊ะเอ๋
ไม่เอาเด็กก็เอาหนีก็ได้
จ้าเอ เอา
เอาเด็กเอาเด็กไปด้วยเอาเด็กไปด้วยเอาเด็กไปด้วย
มา หนูมีลูกแล้วค่ะทุกคนเอามา
เป็นไงครับน้องลิลลี่วันนี้
สบายดีค่ะ
ตอนนี้เป็นไงได้ข่าวไปเที่ยวลาวมาใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะดูสิจ้ำม่ำเชียว วันนี้ได้ถ่ายชุดไทยด้วยนะทุกคน
ใช่แล้วซีนนี้ต้องบอกว่าอุบไว้ก่อนเดี๋ยวไปรอดูในหนังนะแต่ต้องบอกว่าซีนนี้เนี่ยน้องลิลลี่ของเราเนี่ยโดนกระทำอย่างหนักมีบอกแค่นี้
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะพี่เตรียมความฮาลือโหดไปให้หนูอย่างหนักเลย
หนูรอวันนี้มานานแล้วอยากโดนกระทำมากๆเลยแหละ
จะกระทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ พญานาค
มันจะเจอโหดอีกเหรอโหดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยวันนี้พี่เตรียมมาโหด
โหดตลอดเลย
โหดมาก
ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะเพราะว่าลี่ถ่ายหนังเรื่องพญานาคอ่ะเจอแต่บททดสอบโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะหนูแทบจะไม่ใช่คนแล้วแทบจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วล่ะตอนเนี้ย
พญานาค คือจะบอกว่าที่มันต้องโหดแบบเนี้ยพี่รักหนูไง
ขนาดนั้นเลยเหรอไม่จริงอ่ะ
ใช่ พี่ๆทุกคนรักหนูมากไง
อืม ดูหน้าพี่ชายจริงใจเลยเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
รักจริงๆ พญานาค2025แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันพญานาค2025
อันนี้เป็น โบสถ์มหาอุดนะครับทุกคน ซึ่งเวลาที่เราจะปลุกเสก เครื่องรางของขลังเนี่ยก็จะมาปลุกเสกกันที่ โบสถ์มหาอุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเซตอุปกรณ์กล้องกันก่อนดีกว่า เพื่อรอแสง เมื่อแสงเริ่ม drop แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการวางแผนในการถ่ายทำ ฉากในคืนวันนี้ ตอนนี้นักแสดงทุกคนก็ไปเตรียมตัว กันละเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เราจัดสถานที่แล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์กล้องตรงนี้ก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กองพญานาค
อย่างนี้ได้ห้อยมาเป็นแสงพุ่งภาพได้ ตกใจ ตอนนี้ก็ทางทีมงานก็ได้เตรียมสถานที่ เตรียม เซตละตอนนี้เอาเทียนมาวาง เทียนที่เห็นนี่คือจะเป็นประลัมพิธีของอาจารย์แต่ละท่านในฉากนี้แล้วต่อจากนี้เนี่ยพอหลังจากที่เราเตรียมงานเตรียมอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอแสงหมด เราก็จะทำการ เริ่มเดินกล้องถ่ายทำกันทันที น่าจะใช้เวลาสัก ไม่น่าจะเกิน 3-4 ชั่วโมงในการถ่ายทำฉากนี้ เพราะเราจะมีทั้งโดรนแล้วก็มีทั้ง ภาคพื้นดินนะด้านล่างด้วย นี่แหละ งานของผม ไอ้ที่มันจะ
แต่ว่ามันดูเนียนอยู่ใช่ไหม
ให้มัน วงเลย แล้วก็เลี้ยวมาเลยเลี้ยวเลยตรงนั้นเลี้ยวเลย ประมาณนี้ ค่อยๆช้าๆทีละก้าว 1 2แล้วยืนก่อนเสร็จแล้วค่อยๆหันทีละข้าง กล้อง speed ครับ
And action มา นะครับ เลี้ยวมา โอเค and action.